สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
พญายขนของมาหรอไป
มันบ่ได้แล้วเนาะ
เอา
ลูก
ขนคือว่าขนอัน ขนของออก ไฟไหม้เฮียน โอ้ย
ครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านค้อใหญ่ ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี บ้านของหมอลำบอยครับผม เหตุการณ์ช่วงนี้เกิดขึ้นช่วงแรกๆ สถานการณ์ไฟไหม้ตอนนี้อยู่กลางบ้าน กลางชุมชนเลยครับผม ซึ่งห่างจากเฮียนหมอลำบอยไปประมาณสิบหลัง บ่ไกลเด้พี่น้อง ห่างจากเฮียนข่อยสิบหลัง อันนี้เป็นช่วงแรกๆครับผม ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ทันได้มาฮอด ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ซอยกันเต็มที่ครับผมมื้อนี้ อันนี้เป็นสถานการณ์ช่วงแรกๆ ทุกคนก็สิ ตกใจแฮงเนาะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ทางด้านหลังครับผม เป็นเหตุการณ์ทางด้านหลังหลังบ้าน แต่หลังบ้านนี่ก็มีเฮียนคนนี่เต็มเลยครับผม นี่หม้องนี้เข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้อง ฮ้อนแฮง นี่ฝาผนังนี่ ฝาผนังหมอลำบอยเอามือไปบายเบิ่งนี่ดาดมือเลย นี่ที่เพิ่นฉีดน้ำไกลๆนี่บ่แม่นหยังดินี่ เข้าใกล้บ่ได้ ต้องได้ฉีดไว้ไกลๆ เพราะว่ามันฮ้อน นี่ผนังนี่บายบ่ได้เลยครับผมนี่ฮ้อนแฮงเลย โอ้ย เกิดมาก็ หัวแต่เคยเห็นสองเที่ยนี่แหละครับผมจะๆเลยนี่ สถานการณ์ทางบ้านหมอลำบอยนี่
แห้งแห้ง ฮ้อน โอ้เขาใกล้ว่าได้เลยฮ้อนแห้ง โอ้ย เฮี้ยนห่างๆนะครับผม คุณเขาเจ้าสาดน้ำใส่เฮี้ยนห่างๆตอนนี้รอรถดับเพลิงครับผม ลมมันมาทางนี้ครับ
หลังจากหมอลำบอยถ่ายแล้วบ่กี่นาทีรถดับเพลิง ทางอำเภอกู่แก้วทางตำบลค้อใหญ่ หลายๆหน่วยงานเพิ่นก็มาฮอดมาถึงพอดีครับผม ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาฮอดไวคือกัน แต่ว่าไฟนี่ไวกว่าเจ้าหน้าที่อีกเพราะว่ามันลมครับผม ไฟก็ไวแฮง นี่ตอนตอนนี้ตอนแรกๆนี่หมอลำบอยถ่ายนี่บ้านหลังนี้ก็ยังบ่ทันไหม้ บ้านหลังนี้ก็บ่ทันไหม้บ้านหลังนี้ก็บ่ทันไหม้ นี่สองหลังนี่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง เจ้าหน้าที่ของเฮานำครับผม เพิ่นก็ซอยพี่น้องทางตำบลค้อใหญ่ของเฮาอย่างเต็มที่ โอ้ย ขี้ตนแฮง อันนี้เป็นสถานการณ์ช่วงแรกๆคนบ่ทันมีปานใดครับผม
พญายขนของมาหรือไป มันบ่ได้แล้วเนาะ เอา ขนคือว่าขนอัน ขนของออกมาเนี่ย ฮะ แก้ตู้มันแก้ตู้เท้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นเอิ้นเอิ้น โอ้สองสามหลังเลยครับ
สถานการณ์ตอนนี้ขนของนี่เอาหยังบ่ทันเลยครับผม เพราะว่าเราสิขึ้นไปบ่ได้เราก็บ่มีคนอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ได้แต่เคลียร์สถานที่ให้ทั้ง ทีมงานเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้ามา ได้สะดวกครับผมว่าสิเป็นรถเป็นสิ่งของต่างๆเพิ่นก็สิเคลียร์พื้นที่ออกจากถนน
ห่างห่างบ้านหมอลำบอยไปประมาณสิบหลังครับผม โอ้ ติดห่างบ้านหมอลำบอยสิบหลังตอนนี้ใหม่มาแล้วสี่หลัง ใหม่ครับ ตอนนี้ใหม่ใหม่แล้วประมาณสี่หลังครับผม หลังหลังที่หาใหม่น้อยๆ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นหามหามเข้าใกล้ครับผม หามเข้าใกล้ น้ำหมด น้ำหมดที่บัน โอ้ยัง ไม่ บ้านหลังหลังทั้งหลังก็ไม่อีกนี่
ไม่ล่ำไปเบิดเลยมาล่ำพุ่น
ไม่หรอ ทั้งหลัง
ล่ำเข้าไปทั้งในไหนไกลกัน
ที่บ้านเหรอ
น้ำก็ฉีดว่าอยู่ดอกน้ำก็ได้ ได้ไม่กันสักปานนี้แล้ว
อ่า ฉีดกับไหมให้เขาไหม
โอ้ยบ้านป่าเด้อพี่น้องเด้อบ้านป่าใหญ่เฮาเด้อ แต่เฮียนพอปัวสิบ่ล่ำแม่นบ่เฮียนพอปัวบ่
อัน อันนี้เฮียนยะพัว
เออ
อันนี้เฮียนอันพ่อใหญ่ยังกะ
เอ๊ะล่ามไปเบิดได้พี่น้องสามสี่หลังน้ำกันเลยเฮียนติดกันนี่ไม่ไปหมดเลย
พัว เฮียนยะพัวเฮียน
หาเลยสิ
หลังหลัง
ล่ามไปหาหลังเลยพี่น้อง
หลังนี้แห่งหลังเหนียวท่านเนาะ
บ้านป่าใหญ่สี่แยกเขาเด้อ
ไก่ ติดเฮียนบ่รับบ่อยเลยครับผมสิบหลังครับผม ห่างกันสิบสิบหลัง <laughs> ห่างกันสิบหลังตอนนี้ ตอนนี้ไม่แล้วหา เพราะว่ามันล่มล่มล่มแห้งครับผมช่วงช่วงใหม่ตอนนี้ก็ยังล่มครับ แม่มันล่มมันล่ม ล่มแห้งครับตอนนี้ครับผม ตอนนี้ เจ้า เจ้าหน้าที่ประกาศให้ออก ไฟไหม้บ้าน บ้านหมอลำบอยเลยครับผมบ้านพ่อใหญ่ครับผม ติดติดเฮี้ยนหมอลำบอยเลยครับประมาณสิบหลังห่างกันสิบหลังตอนนี้ไหม้แล้วหาครับผม โอ้เสียงยังแตกบ้านนี่
รถน้ำกับรถมาขั้นเดียวพี่น้องเลยรถน้ำก็ได้ มาขั้นเดียวก็ตีมันเล่าน้ำ บ้านอื่นมันมาซามาท่านแล้วมันก็สายบ้านโน้นอินก็นั่งมาแต่บ้านมาจีบนะ รถน้ำป้า
โอ้
พี่น้องเอ้ย ก็ได้หน่อยหลังเลย
ตอนนี้ไหม้แล้วหาหลังแล้วครับผม โอ้มันล่มล่มแห้ง ล่มแห้งขนาดครับตอนนี้
แม่คุณอ่ะ ของยายท้องกับของยายขวัญนั่นเอง ก็ของหญิงแม่บอย
เออ แม่น สองหลังใหม่เหมือนแล้วป่ะนี่ โอ้ยตาย
จะออกมาหาของบรรลุควร หน้าของยายขวัญนี่น่ะบ้านของยนเออ อันนี้ของบรรลุใสที่นี่
เนี่ยต้องใส่ ตาน
หลังในหลังในบ่
ไฟป่า ไฟป่าลัดวงจรครับผม โอ้ทั้งมันล่มล่มแห้ง ล่มแห้งคักตอนนี้โอ้ยตอนนี้ล่มแห้ง
คุณอ่ะเฮ้ย
เนาะ
ไฟบ่ดับ ต้องจักนี่เนาะไฟบ่ดับเนาะไฟดับไปล้างมาก
แต่ว่า ช่วงช่วงปีนั้นที่ปีใหม่ค่อนกระต่ายดิ้นบ่ ค่อนตาย
ไม่ไม่ใช่วัน
ค่อนตายบ่
บ่บ่ตาย
มันมีงานศพบ่แม่นบ่ บ่งานศพแม่
เออรถน้ำมากหลาย
เหมือนเทียนมีงานศพไปสวดศพยุ่นไหม
รถน้ำมาหมดแต่กัดไฟกันตัวมาล่ามไปเนี่ย
บ่มีงานศพมันมีงานศพงานศพอันนี้บ่แม่นบ่ งานศพคือกันคือกันกับงานยายบัว เออเห็นบ่นี่กับยายบัวบ่คือพอดีกันแต่ดอก เออตอนตอนมันมา
มีขั้นเดียวมีขั้นเดียว บ้านนี้เขาบ้านเขา บ้านเขา เมื่อน้ำมันไม่เสียไม่น้ำเหรอ แก้วว่าจิตได้มากบ้านนี้หลายหลายคนหลายหลายหลัง รถแจ้งเอาเพื่อรถแจ้งเพื่อ แจ้งไปหมดแล้วรถไฟฟ้ากันจนมาก
แจ้งเพื่อน้องหา แจ้งแจ้งเพื่อผมว่า
สายก็มีการตะโกนสายก็สายได้ สายก็มีนะ
โอ้ตอนนี้ไหม้ไหม้แล้ว ไหม้ไปแล้วห้าหลังครับผม
ว่าหมอลำบอยเขาแจ้งผมว่าไป
แจ้งว่ามีมาหูจักเบอร์แล้วจักเบอร์หยังจังได
ฮะ หนึ่งหกหกเก้า
โอ้
เอ้ยโมเมนต์โมเมนต์
โทษแม่เพราะว่าบ้านเฮียนมันติดกันเลยดินี่
มันมันลามไปเรื่อยเลยนี่
จังหวะเหรอพอมามันล่มแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมึงไปรับ
บ่รู้เบอร์แล้วจักเบอร์ยังเราเพราะว่า
โทรแจ้งอำเภอไปเลยอำเภอจังหวัดไปเลย
โอ้ตอนนี้ไหม้แห้งครับ โอ้ ยังแตกเนาะบัด โอ้ลมแห้งคักบานนี่
เอาบ่อยู่แล้ว
เขาเจ้าเขาเจ้ากันเขาเจ้าให้ออกเขาเจ้าให้ออก เขาเจ้าให้ออก ไปครับผม ขั้นนี้ไง โอ้ อา เดี๋ยว ไง อืมเห็นไหมข้างคุณเอาพระท่านเลยที่ใหม่ไปหมดเลยที่ มันล่มไหม บ่บ่บ่มีหอมบ่มี บ่มีหอมรถเขาบ่มีหอมรถเขาได้เอาได้พักกันตักขันน้ำสาดใช้เงี้ยนเจ้าของไหม เงี้ยนมันติดกันยุ่งจีนบ่ เออเงี้ยนแหน่กันติดกัน อืม รถรถเขาบ่ได้ครับผมมันแคบ เพราะว่าเฮียนสี่หาหลังตุ่มกันแคบ โอ้ตอนนี้ตอนนี้ไหม้แห้งก็เก่าไป ล่มแห้งบัดนี้
มันล่มดิ
แมนแมนล่มล่มครับ ล่มแห้งครับ
ก็หลังที่หาบุญบอย
แมน แต่ทางในมันเข้าบ่ได้บ่ล้วนใหม่ไปจักหลังเลยที่ไหน ทางในนั่น ย่าอยู่ไสล่ะ ย่าอยู่ไสล่ะ
ไปว่าได้
หลาคนออกมาได้บ่
จักมัน โอ้ ไปกับหัวตามาก็เห็นไฟแดงมาโดนแล้วเพราะว่ามันล่มมือซื้อ
อืม
ปันโซกับต้องเสียใช่ไหมเอาไฟฟ้าไฟแดงเขา บ้านบ้านโดนนั่นเห็นลุกลุกลุกเข้าหายคนที่
เห็นว่าเจ้าย่างไปทางนั้นบ่ได้เล่นบ่
ออกมาได้บ่
นี่เขาไล่บ้าน
ฮ้อน แมนฮ้อน
คนบ่หลา
ยังแม่กิน ไปนอนเฮียนมาแต่เฮียนงานมานอนเฮียนเดี๋ยวเห็นแดง ไปบ้านมันล่มล่มล่มแต่ขาดแดงนะ บ้านก็หายจากหน้าบ้าน บ้านไฟไหม้เที่ยงไปของตีโทษ โทษไปโทษมาว่าแม่เดี๋ยวมาให้บ้านบ้าน
มันก็ไม่ไปที่บ่
เออกระทั่งมันใหม่ไปหมดหรอ
มันไหมมันต้องมาได้
อืม
ไหมมันต้องได้
เขาบ่ได้ที่บ้าน
ได้ล่ามมาที่ ว่าไม่ได้สิทอดบาท
นี่บัดนี้เอาบ่มัน
เล่า
เออเราเดี๋ยวตอนพญายทั้งสองเราได้ใบที่ใบเดียวออกมาเนี่ยเราถือได้ใบที่ใบโฉนดที่ดินใบเดียวออกมา เอาพอเจ้ายักเข้าไปมันเป้าแล่นถือใบโฉนดใบเดียว
เนี่ยมันนั้นมันเป็นหยังดอกเขาแกงหายหยังเขาก็เฮ็ดได้หมดแต่ว่ามันบ่ยัง
มัน
จักอันจักแนวนี่ ลูก ลูกเต้าจะอยู่ไสพ่อใหญ่
บ่เห็น ข้างบ้าน แต่ตัวเรา
มาเอาซอยกูตอนนี้มาเอาซอยถือใบที่เลยมาพ่อใหญ่ออกมาจากบ้านมันมา
ล่มแห้งเนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้ยมันสิบ่คือบ่ลงน้ำ
ไปว่าจะไปหาแม่ไปบ่ได้เด้อ พ่อหันให้เจ้าไรมาก
แล้วมาให้ของคนของปล่อยยุบ
เดี๋ยว ไอ้คนที่หน้าเขามาแล้ว
เราต้องไปทางคุณทั้งสิได้
โทษ
ไปทางยายจง
โทษหายตัวเดียวสบายแล้วเสียเขาเมียบาง
เราต้องไปทางยายจงมันสิไปได้
พอเราคุยกันมาตัวเสียมันเก็บมันติดเลย ว่าเสียมาใส่มาลูกกันเอามาที่ลูก
ได้ยินเสียงบ่แมันบ่เจ็บมันมามันมารับคนป่วย
เจ้าพระเจ้าเห็นจังไดจังไดมา
ได้ยินว่า